เทวรูปกินคน ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้กันบ้างไหมครับ ถ้ายังไม่เคยงั้นมาฟังกัน เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นเมื่อมีชายคนหนึ่งนำเงินเก็บทั้งชีวิตของเขาไปซื้อที่5ไร่หลังหมู่บ้าน เพื่อหวังที่จะปลูกผลไม้ขาย โดยเขาได้สร้างบ้านหลังเล็กๆไว้ในสวนและอยู่อย่างสันโดษ ซึ่งหลังจากที่เขาได้เตรียมทุกอย่างเรียบร้อย เขาจึงเริ่มทำการขุดหลุมปลูกกล้วยน้ำว้าตามตั้งใจ แต่ในขณะที่เขากำลังขุดหลุมอยู่นั้น จอบของเขาได้ไปกระแทกกับบางสิ่งบางอย่าง เขาจึงทำการเอามือเขี่ยดินและพบว่าเจ้าสิ่งนั้นก็คือ รูปปั้นสีดำลักษณะเป็นชายหัวล้านอ้วนลงพุง มือสองข้างแตะอยู่ที่ท้อง สีดำทมิฬและมีดวงตาสีแดงก่ำแต่ส่วนที่ดูแล้วชวนขนลุกมากๆนะครับทุกคนคือใบหน้าที่ยิ้มแย้มพร้อมปากที่มีเขี้ยวซี่เล็กๆเรียงรายอยู่ และยังมีคราบสีน้ำตาลที่มุมปากคล้ายเลือดที่แห้งกรัง สิ่งต่างๆนั้นเริ่มทำให้ชายหนุ่มกลัวขึ้นมาในทันที เขาจึงรีบนำมันไปให้พระที่วัด เมื่อหลวงพ่อได้เห็นรูปปั้นประหลาดนี้ ก็ทำให้ท่านต้องตื่นตกใจพร้อมกับเรียกเด็กวัดให้ตามพระรูปอื่นมาทำให้ชายหนุ่มคนนั้นต้องสงสัยและถามไปว่ารูปปั้นนี้มันมีอะไรเหรอครับหลวงพ่อ หลวงพ่อจึงตอบกลับด้วยเสียงสั่นๆว่าเดี๋ยวเสร็จพิธีแล้วอาตมาจะเล่าให้ฟังทีหลัง แต่ตอนนี้ต้องรีบแล้ว ด้วยความตกใจและบวกกับความกลัวทำให้ชายหนุ่มต้องทำตามที่หลวงพ่อบอกและเก็บความสงสัยไว้ในใจ จนถึงเวลาประมาณ5 โมงเย็นพระท่านได้ขอให้ชายหนุ่มและเด็กวัดช่วยกันเอารูปปั้นประหลาดนั้นใส่เข้าไปในเมรุเผาศพ ต่อมาพระท่านก็ได้เริ่มทำพิธี ซึ่งลักษณะของพิธีนั้นก็ดูคล้ายพิธีงานศพทั่วๆไป แต่บทสวดที่หลวงพี่ท่องออกมานั้นช่างดูแปลกพิกลมากๆ หลังจากเวลาผ่านไป5 ชั่วโมงกว่าๆหลวงพ่อก็ได้มาเล่าทุกอย่างให้เขาฟังว่า หัวของรูปปั้นนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นของเขมรโบราณ ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเทวรูปกินคน ไม่มีใครเจอมาหลายสิบปีแล้วโยมนี่มันซวยจริง ๆ ซึ่งหลังจากที่ชายหนุ่มได้รู้ชื่อของรูปปั้นนั้น ก็ทำให้เขาหน้าซีดในทันที ต่อมาหลวงพ่อก็ได้หยิบยันให้และบอกว่าผ้ายันนี้จะช่วยบังตาไม่ให้มันเห็นตัวโยม แต่วิธีนี้ทำได้แค่ขับไล่มันไปเท่านั้น เพราะไม่นานมันก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นอาตมาจะตามหมอเขมรมาสะกดมันไว้ และในระหว่างนี้โยมต้องพกผ้ายันตลอดห้ามให้ห่างตัวเด็ดขาด และที่สำคัญห้ามทำเลือดหยดลงพื้น เพราะจะทำให้มันตามกลิ่นเลือดโยมจนเจอ เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ทำให้ชายหนุ่มใจไม่ดีจนนอนไม่หลับ หลังจากที่กลับถึงบ้าน จนกระทั่งเวลา5 ทุ่มกว่าๆครับทุกคน เขาก็เริ่มได้ยินเสียงวัวควายร้องโหยหวนอย่างทรมาน จนทำให้เขาสั่นไปทั้งตัวด้วยความกลัว และหลับไปด้วยความอ่อนล้า พร้อมกับเสียงโหยหวนอันสุดหลอน ที่ค่อยๆเงียบและจางหายไป จนในวันรุ่งขึ้นเขาก็ได้ตื่นมาทำสวนอย่างตั้งใจ พร้อมกับพยายามลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันก่อน พอตกบ่ายเขาก็อาบน้ำไปตลาดนัดใกล้ๆบ้าน ซึ่งในขณะที่กำลังเดินซื้อของ เขาก็ได้ยินแม่ค้าในตลาดจับกลุ่มคุยกันเรื่องเสียงวัวควายที่ร้องโหยหวนในเมื่อคืน โดยเขาจับใจความได้ว่ามีบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเราที่เขาเลี้ยงวัว เมื่อเช้ามีคนไปพบว่าวัวในบ้านหลังนั้นได้ตายยกฝูง ท้องโดนเจาะเป็นรูเครื่องในถูกควักออกหมด แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะครับทุกคนคือเจ้าของบ้านหลังนั้นก็ได้ตายยกครัวในสภาพแบบเดียวกัน เมื่อชายหนุ่มได้ยินแบบนั้นก็ได้แทรกถามไปทันทีว่า แล้วใครเป็นคนทำพอจะรู้ไหมครับป้า หลังจากที่แม่ค้าได้อ้ำอึ้งไปสักพักเธอก็ได้ตอบมาว่าเขาลือกันว่าเป็นเทวรูปกินคนที่เคยอาละวาดที่หมู่บ้านอื่นเมื่อหลายสิบปีก่อนทำให้ตายกันยกหมู่บ้านจนตอนนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปแล้วคุณป้ายังกล่าวต่ออีกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเหลือเชื่องมงายนะพ่อหนุ่มแต่มันได้เกิดขึ้นจริงสมัยป้ายังสาวๆเคยมีหมอผีมาสะกดวิญญาณและฝังมันเอาไว้แต่ไม่มีใครรู้ว่าฝังไว้ที่ไหนนี่คงมีใครพิเรนไปขุดเจอและทำให้มันตื่นขึ้นมาอีกแน่ๆเมื่อเจ้าหนุ่มได้ยินแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกแขนขาชาหน้าเอ๋อจนแม่ค้าถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าหนุ่มจึงตั้งสติและตอบไปว่าไม่เป็นอะไรครับป้าจากนั้นเขาก็รีบกลับบ้านในทันทีจนคืนนั้นเองครับในขณะที่เขากำลังเคลิ้มหลับเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องปนเสียงหัวเราะดังก้องอยู่รอบบริเวณบ้านจนทำให้เขาขนลุกหวาดกลัวและระแวงอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยความสงสัยใคร่รู้ครับทุกคนเขาจึงเดินไปที่หน้าต่างและแง้ม่านออกเล็กน้อยเขาก็ได้เห็นทางเข้าสวนที่เป็นถนนลูกรังแล้วมีไฟถนนส่องสว่างดวงหนึ่งที่ห่างจากบ้านไม่ไกลนักซึ่งก็ดูปกติไม่มีอะไรแต่เมื่อเขาได้กวาดสายตามองไปรอบๆอีกครั้งครับทุกคนสิ่งที่เขาได้เห็นเกือบทำให้เขาต้องเสียสติเมื่อเขาได้เห็นร่างดำทะมึนเดินวนไปวนมาเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างทำให้เขาได้คิดไปไกลและปะติดปะต่อเรื่องราวเป็นว่าต่อกันที่ EP 2 ครับหรือมันจะเป็นผีรูปปั้นที่กำลังหาคนที่ปลุกมันขึ้นมาซึ่งในขณะที่คิดเรื่องราวอยู่นั้นตาของเขาก็ยังจ้องมันอยู่แทบไม่กระพริบแล้วทันใดนั้นเขาก็ได้ตกใจสุดขีดครับทุกคนเมื่อเห็นมันหันมองมาที่เขาบวกกับแสงสะท้อนที่ทำให้เห็นรอยยิ้มอันน่าสยดสยองและเขี้ยวฟันเรียงรายที่เปื้อนไปด้วยคราบเลือดเขาจึงถอยออกจากหน้าต่างทันทีและเริ่มคิดในใจว่าหรือมันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ซึ่งในขณะนั้นเสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะอันแหบแห้งก็ได้เริ่มดังขึ้นอีกครั้งแถมเสียงที่ได้ยินนั้นดูเหมือนว่ามันจะเริ่มดังขึ้นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆราวกับว่ามันอยู่ตรงหน้าต่างแล้วแต่เมื่อเขาหนีไปไหนไม่ได้เขาจึงต้องนอนห่มผ้าปิดตาและทนฟังเสียงโหยหวนชวนสยองนั้นจนถึงเช้าจนใกล้สว่างตะวันขึ้นเขาก็ไม่รอช้ารีบตรงดิ่งไปที่วัดซึ่งในขณะนั้นเหมือนที่วัดกำลังมีงานศพอยู่เขาไม่สนใจเลยรีบเดินเข้าไปหาเด็กวัดแล้วถามหาหลวงพ่อแต่คำตอบที่เขาได้นั้นกลับเป็นข่าวร้ายขึ้นไปอีกครับทุกคนเมื่อเจ้าเด็กวัดได้ตอบว่าหลวงพ่อได้มรณภาพตั้งแต่คืนทำพิธีแล้วโดยได้เล่าว่าหลังจากที่เสร็จพิธีกลางดึกคืนนั้นหลวงพ่อเริ่มเป็นห่วงคนที่บ้านท่านเลยจึงอยากจะเอายันไปให้แต่เช้ามากลับพบร่างท่านนอนแน่นิ่งอยู่ริมทางและยังมีคนพบเห็นย่ามที่หลวงพ่อใช้ใส่ผ้ายันลอยอยู่บนคลองใกล้ๆอีกด้วยและจริงๆแล้วบ้านที่ตายยกครัวที่แม่ค้าพูดถึงตั้งแต่แรกก็คือบ้านพี่น้องของหลวงพ่อท่านเองครับในขณะที่ชายหนุ่มช็อกกับเรื่องราวทั้งหมดอยู่นั้นก็มีพระรูปหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาด้วยความที่หมดสิ้นหนทางเขาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่คืนแรกรวมถึงการเสียชีวิตของพระที่ช่วยเขาให้กับพระรูปนั้นฟังท่านจึงบอกกับเขาว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้หรอกโยมจนกว่าพระเขมรจะมาตราบใดที่ยังมีผ้ายันก็ยังทำให้มันมองไม่เห็นเราจากนั้นชายหนุ่มก็ได้กลับบ้านพร้อมกับความอ่อนเพลียเขาแทบจะไม่ได้นอนเลยทั้งคืนบวกกับความหวาดกลัวกับสิ่งที่เขาได้เจอทั้งหมดมันทำให้เขาเกือบแทบบ้าซึ่งหลังจากนั้นหมู่บ้านที่เคยเห็นคนออกมาทำไร่ทำสวนอย่างคึกคักตอนนี้กลับไม่ต่างกับหมู่บ้านร้างทุกคนเอาแต่เก็บตัวเงียบอยู่แต่ในบ้านรวมชายหนุ่มด้วยก็เช่นกันจนหลายวันต่อมาเมื่อหมอผีเขมรได้มาถึงยังหมู่บ้านเขาก็ได้เดินทางไปที่บ้านของชายหนุ่มตามคำบอกเล่าของพระที่วัดทันทีแต่เมื่อเขาไปถึงก็ไม่พบใครหมอผีจึงถือวิสาสะเดินเข้าไปในสวนที่มีหญ้าขึ้นรกสูงเกือบถึงหัวเขากลับได้พบกับตอไม้ที่เปื้อนเลือดพร้อมกับรอยเท้าของคนเขาจึงเดินตามรอยเท้านั้นไป ซึ่งไม่นานเขาก็ได้พบเข้ากับร่างของชายหนุ่มที่นอนแน่นิ่งตาถลนออกจากเบ้าบริเวณท้องกลวงโบและที่น่าสยดสยองที่สุดนะครับทุกคนก็คือเจ้าเทวรูปประหลาดนั้นมันดันไปอยู่ในท้องของเขาซึ่งใบหน้าของมันนั้นแสยะยิ้มอย่างสยดสยองและเปียกโชกไปด้วยเลือดมันนอนอย่างสบายใจในท้องของชายหนุ่มราวกับว่าเพิ่งอิ่มเอมกับอาหารมื้อใหญ่หมอผีจึงไม่รอช้าครับท่านเริ่มทำการไล่คาถาและค่อยๆเอามือควักมันออกมาและเอามันใส่เข้าไปในย่ามใบใหญ่ที่กำกับด้วยอาคมจากนั้นชาวบ้านก็มาช่วยกันทำพิธีสะกดวิญญาณเมื่อจบพิธีเด็กวัดคนหนึ่งเกิดสงสัยบางอย่างจึงเอ่ยถามหมอผีไปว่าอาจารย์ครับพี่ชายคนนั้นก็พกผ้ายันแต่ทำไมยังโดนตามจนเจอล่ะครับหมอผีเขมรจึงให้คำตอบไปว่าชายหนุ่มคงกลัวเสียงของเทวรูปผีมากจนทำให้สติแตกแล้ววิ่งหนีออกจากบ้านแต่ดันพลาดท่าล้มไปถูกตอไม้ทิ่มเอาจนเลือดออกพอไอ้เทวรูปมันได้กลิ่นก็เลยตามมาจนเจอจึงฆ่าและกลืนกินเขาหลังจากเหตุการณ์นี้จบลงเรื่องราวนี้ก็ถูกเล่าต่อกันมาจากพระคนสุดท้ายที่ได้พบกับชายหนุ่มครับ